สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะคะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อเช้าวันนี้มีประเด็นที่เราจะไม่พูดถึงกันไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของทหารไทยรอสามสิบเอ็ดรออนะคะ ที่โอ้โหเข้ามาปกป้องอธิปไตยของชาติค่ะ ถ้อยคำที่เปล่งออกมานะคะ เพียงหนึ่งประโยคก็ทำให้ผู้ฟังนั้นกินใจ แล้วก็จุกอกเป็นอย่างมากค่ะ เหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วก็มีวลีหนึ่งนะคะจากทหารไทยที่ออกมาว่ารอสามสิบเอ็ดรออยอมแลกนี่เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เลยนะคะ ที่ไทยเราสามารถยึดปราสาทตาควายจากทางฝั่งเขมรได้คืนค่ะ เหตุการณ์นั้นมันค่อนข้างตึงเครียดอย่างมากนะคะ ก่อนที่จะถึงเวลาเที่ยงคืน หลังจากที่ได้มีการประชุมยุติการยิงนะคะ แต่ว่าพื้นที่ที่เป็นปราสาทตาควายนั้นกัมพูชายังยึดอยู่ค่ะ ไทยเราก็ต้องการพื้นที่ของเรากลับมาคืนนะคะ แล้วก็ทหารรอสามสิบเอ็ดรออนั้นนะคะ ใช้เวลา ห้า นาทีสุดท้ายตรงนี้เข้ายึดปราสาทตาควายได้ค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าหน่วยนี้เป็นหน่วยที่คนพูดถึงกันเยอะมากๆเลยค่ะ เป็นหน่วยที่ผู้คนเขาสะดุดีจริงๆ เชิดชูจริงๆนะคะว่าทหารไทยเนี่ยปกป้องอธิปไตยของชาตินะคะ แล้วก็เปล่งออกมาหนึ่งวลีเนี่ยจุกอกมากๆนะคะ ที่เขาพิมพ์ออกมาว่ารอสามสิบเอ็ดยอมแลกนั่นเองค่ะ คือเป็นวลีที่หมายถึงการตัดสินใจอันกล้าหาญค่ะ ของทหารกรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์หรือตัวย่อรอสามสิบเอ็ดรออซึ่งแน่นอนค่ะว่าในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายก่อนที่จะถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะ ตามข้อยุติที่ได้ตกลงกันนะคะ ว่าจะมีการหยุดยิงจากทั้งสองฝ่ายเนี่ย ทางไทยเราก็ได้ตรวจพบค่ะว่าโดรนของกัมพูชากำลังตรวจจับเป้าหมาย แล้วก็มีแนวโน้มว่ากำลังจะลดธงชาติไทยลงค่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นค่ะทุกคน ก็คือการตัดสินใจของทหารชุดนี้ค่ะ ก็คือชุดรอสามสิบเอ็ดรออที่พวกเขาตัดสินใจเลือกออกจากจุดกำบัง แล้วก็เดินเข้าสู่พื้นที่เปิดค่ะ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้ทหารไทยยิงทำลายโดรนของฝั่งเขมรได้สำเร็จค่ะ ในที่สุดก็สามารถยึดคืนพื้นที่นะคะ ปราสาทตาควายได้ แล้วก็รักษาธงชาติไทยเอาไว้ได้สำเร็จนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็น ห้า นาทีประวัติศาสตร์ที่เราจะมาเชิดชูแล้วก็ยกย่องทหารไทยกันค่ะ และถ้าเราจะมาดูจากโลโก้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเป็นคำขวัญนนะคะ ที่อยู่ติดประจำโลโก้ของรอสามสิบเอ็ดรออนะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่ายอมตายดีกว่าเป็นทาสนะคะ ตอนนี้โลโก้นี้ก็เป็นที่แพร่สะพัดเลยในโลกโซเชียลนะคะ แล้วก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากนะคะ คำขวัญที่อยู่ที่โลโก้นี้ก็ได้อธิบายถึงจิตวิญญาณของทหารไทยอย่างลึกซึ้งเลยทีเดียวค่ะ และจากที่มีการโพสต์แชร์ข้อความนะคะว่า รอสามสิบเอ็ดรอเนี่ยที่ลุยยึดปราสาทตาควายนั้นมีทหารเสียชีวิตไปสี่นายนะคะหลังจากนั้นก็มีการออกมายืนยันแล้วค่ะว่า มีการเช็ครายชื่อของนายทหารที่เข้าร่วมนะคะทั้งหมดปรากฏว่าไม่มีเคสดำนั่นก็หมายถึงไม่มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ห้านาทีสุดท้ายประวัติศาสตร์นี้ค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะต่ายเองก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะตอนแรกเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเข้าใจว่ามีทหารชุดรอสามสิบเอ็ดรออของเราเสียชีวิตไปนะคะแต่ปรากฏว่ามีการชี้แจงในภายหลังนะคะว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะก็มีคอมเมนต์กันเยอะมากๆค่ะเขาบอกว่ายืนสู้แบบประจันหน้าห้านาทีแบบไม่มีที่กำบังหัวใจต้องแกร่งขนาดไหนถึงจะทำได้ขอนับถือหัวใจทหารทุกคนทุกท่านจริงๆค่ะต่อการเสียสละของท่านในวันนี้ทำให้ชาติไทยของเราได้แผ่นดินคืนนะคะบางคนเขาก็มีคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะคะว่าน้ำตาจะไหลทหารไทยคุณคือวีรบุรุษนะคะบางคนก็มีคอมเมนต์ค่ะว่าทหารของพระราชาน้ำตาเราจะไหลเลยทันทีนะคะ แล้วก็หลายๆคอมเมนต์นะคะบอกว่าคำว่ายอมแลกคำนี้สะเทือนใจมากแค่ได้อ่านน้ำตาก็ไหลทันทีนะคะหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันค่ะบางคนก็สะอึกพูดไม่ออกนะคะแล้วก็บางคนก็บอกว่าสดุดีทหารกล้าทุกคนสดุดีทหารไทยทุกนายนะคะแล้วก็บางคนก็บอกว่าภูมิใจมากที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะเอาละค่ะต่ายก็นำเอาสถานการณ์ของบ้านเมืองมานำเสนอกันสักหน่อยนะคะเพราะว่าเจอประโยคนี้เข้าไปถึงกับจุกอกกันเลยทีเดียวนะคะเป็นประโยคที่กินใจอย่างมากเลยค่ะแฟนชาวไทยท่านใดที่ได้ติดตามข่าวติดตามสถานการณ์มีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ